สวัสดีตอนเย็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด จ้า ได้เวลาไปทำงานแล้วเนาะ วันนี้ออกสายหน่อยเพราะว่าเดนนิสเนี่ยเขาขับรถไปส่งให้ ก็เลยได้ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่บ้านสักพักใหญ่ๆ ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยว พอดีว่าคืนนี้เนี่ยเขาจะมีว่าฉลองวันเกิดให้เพื่อนที่เขาอายุครบ สามสิบ ไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เลยว่าใครอยากจะเอาอะไรไปร่วมกินกันก็เอาไป ส่วนน้าเนี่ยไม่ ไม่มีเวลาที่จะทำอาหารไทยไปเนาะนะ ก็เลย ซื้อ After Eight ซึ่งเป็นช็อกโกแลตเคลือบ เอ่อ มิ้นท์เชื่อเคลือบช็อกโกแลต เออ แล้วก็ แบบขนมขบเคี้ยวเนาะ เป็นชีสดูโด นั่นแหละ อ่ะ ไปกันเลยดีกว่าจ้ะ
Ställ in pajjäveln!
Ja, men
อืมของกินเยอะแยะ
jag glömde bort den igen.
Sluta, det snart är den kol!
เลย
Åh! Ja, jag vet.
Ja, det luktar lite bränt här.
Ja, men det är för att han har ställt in pajen tre gånger.
Jag vet, visst gör det. Det Jag vill hålla den varm bara. Det, det blev varmt.
Ja, men jag tyckte det förut. Jag gick förbi och bara, fan det luktar bränt.
Ja, man fick det
Så bara, nej men så vart det så här, vad fan det var ingen där inne. Jag kanske ska kolla att det inte är något som står och, står och
อื ม
Vi måste ta bort den nu.
brinner.
Ser gott ut, ser gott ut.
Ska du äta eller?
อืม
Ser det ut som jag behöver det? Nej, jag skojar.
Ska hon leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Mikaela, hon lever. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra!
สวัสดีตอนเย็นวันที่สิบสองจ้ะ ดูอากาศวันนี้ดิ ฝนตก แล้วฝนตกทั้งวันด้วยนะเมื่อกลางวันเนาะ แล้วแบบฟ้าพิโรธมาก นอนนี่หลับๆตื่นๆเดี๋ยวก็บึ้ม อะไรอย่างนี้ แล้วตอนนี้มันก็ยังตกอยู่เนาะ อ่ะ เนี่ย คือค่อนข้างที่จะตกหนักเลยแหละเมื่อกลางวัน แต่ตอนนี้มันก็ซาซาลงบ้างแล้ว อ่ะ เหลืออีกสองคืนจ้า คืนวันนี้และคืนวันพรุ่งนี้แล้วได้ออกกะแล้วนะ จะได้พักผ่อนอีกแล้วอะ เออ ใช่ วันก่อนที่พูดถึงเรื่องเงินเดือน ยังไม่ได้พูดเลย ถือว่า เอ่อ ก็น่าพอใจอยู่จ้า เงินเดือนเท่าขึ้นเท่ากับเงินเดือนของปีที่แล้วนะ ก็เลยว่าโอเคอยู่ ถ้าน้อยกว่าของปีที่แล้วเนี่ย แสดงว่าตัวเองทำงานแย่มากไง คือเงินเดือนขึ้นเงินเดือนลงเนี่ย มันก็อยู่ที่ผลงานใช่ไหมล่ะ ก็ ยัง ยัง ยังคงระดับดีอยู่ อ่ะ ยังไงก็ นั่นแหละ ก็ยังยิ้มปากบานได้อยู่เนาะ สวัสดีตอนเย็นของวันที่สิบสามจ้า ที่เดิมๆเนาะ รอรถเมล์อยู่กำลังจะไปทำงาน คิดผิดมากที่ใส่มาแค่เสื้อตัวนี้เนาะ เออ เดนถามเดนนี่อยู่เธอข้างนอกร้อนหรือหนาว แล้วเขาบอกว่า ก็ มีลมอ่ะนะ แล้วพรุ่งนี้อ่ะเลิกงานตอนเช้ามาร้อนหรือหนาว เขาบอกว่าสิบห้า แล้วทีนี้นะว่า เอ้ย มีแดดสงสัยจะต้องร้อนแหละ เอ้า เฮ้อ ออกมาลมเย็นๆใส่เสื้อน้อยไปจ้า แล้วอะไรก็ไม่ได้เอามานะ แจ็คเก็ตก็ไม่ได้เอามา ผ้าพันคอที่เอามาไว้คลุมหลงคลุมไหล่ก็ไม่มี เออคิดผิดจริงๆเลยอ่ะอ่ะคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วเนาะเมื่อคืนงานก็ เยอะตอนช่วงแรกๆเหมือนกับคืนวันศุกร์เลยเยอะตอนช่วงแรกๆแล้วก็ช่วงระหว่างคืนเนี่ยเอ่องานน้อยแล้วก็ เอ่อก่อนเลิกงานเนี่ยก็เต็มแผนกซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เหมือนกัน คลอดพร้อมๆกันไปเลยตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มเนาะพอสักประมาณตีสองตีสามเนี่ยก็ แม่ที่เขาคลอดแล้วเขาก็ ไปแผนกอื่นไป พักฟื้นเนาะ แล้วก่อนเลิกงานเนี่ยก็เข้ามาใหม่ หวังว่าคืนนี้ก็คงจะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันก็จะได้ เพราะคืนสุดท้ายแล้วเนาะจะได้แบบว่า ไม่สเตรสหรืออะไรเงี้ยอืมอ่ะเดี๋ยวยังไงเจอกันตอนเจอกันจ้ะ
Men det luktar fötter faktiskt.
สวัสดีตอนเย็นของวันที่สิบสี่จ้าวันนี้นะทำขนมจีนน้ำยาโคราชอีกแล้ววันก่อนเครื่องแกงที่ยายอ้วนตำมาให้เนี่ยยังเหลืออยู่แล้วทีนี้วันเมื่อวันซืนละมั้งโทรคุยกับแม่แกบอกว่าแกกินขนมจีนน้ำยาโคราชอยู่อยากเลยทีนั้นอิจฉาเขาเลยต้องทำกินเอง อ่ะก็อันนี้เนาะแล้วก็ผัก วันนี้ผักเยอะหน่อยเพราะวันนั้นเพิ่งไปซื้อกับข้าวมายังไงเดี๋ยวนะขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะ ลืมอวดไป ไปถอยรถใหม่มาจ้ะ จักรยานสีดำไม่ใช่จักรยานสีแดงอ่ะพอดีว่าลูกชายเนี่ยไปได้งานทำที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านสักเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดว่าไปรถเมล์เนี่ยมันก็ไปได้นี่แหละแต่ว่ารถเมล์มันจะมาแบบว่าทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือทุกๆสิบห้านาทีแล้วมันไม่ตรงเวลากับที่งานที่งาน ที่ลูกชายทำไงก็เลยได้ไปถอยรถให้เขาเนาะ จักรยานแบบ เขาเรียกว่าไงอะแบบคลาสสิก basic มากไม่มีกงไม่มีเกียร์อะไรเลยเนาะ สีนี้เลยซึ่งน้าเนี่ยเตี้ยเนาะขึ้นไม่ไหว มันสูงอยู่ สวัสดีสายๆของวันที่สิบเจ็ดจ้าเดี๋ยวน้าเนี่ยรอเพื่อนอยู่นะคือนัดกันที่ว่าจะไปทำเล็บเพราะว่าเขายังไม่เคยได้ไปทำทีน้าบอกว่าตรงนี้อยู่ใกล้หน่อยเพราะอยู่อีกสองสถานีถัดไปจากบ้านน้านี่เองก็เลย มันใกล้มากกว่าที่เมื่อก่อนที่น้าจะต้องไปทำในเมืองใช่ไหมกว่าจะหาร้านได้ถูกใจอะไรเงี้ยเออนี่อยู่ใกล้ขึ้นมาหน่อยใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีจากสถานีบ้านน้าไปสถานีตรงนั้นนะแต่โดยรวมแล้วก็เกือบครึ่งชั่วโมงอยู่เพราะน้าต้องขึ้นรถเมล์ไงส่วนเพื่อนเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นรถเมล์นั่นเห็นแล้วว่าเพื่อนมาแล้วแหละ <laughs> ข้างหลัง เสร็จแล้วจ้าสีชมพู น่ารักเลย เพื่อนชวนมากินข้าวที่บ้านเนาะมีขนมจีน ตำแตง ปลาสลิดทอดไก่ย่าง ผักมากมาย อ่ะเดี๋ยวไงขอตัวไปกินข้าวก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วมื้อเที่ยงของน้าวันที่สิบ แปดจ้ะ ราดหน้าเส้นใหญ่ใส่กุ้งยังไงเดี๋ยวนะขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะสวัสดีกลางวันของวันที่สิบเก้าจ้ะ ไปถอยพัดลมมาเนาะ ปีนี้ก็ร้อน เออ ซึ่งพัดลมอันเนี้ยเดนนี่เขาดูแล้วว่า เออ ได้ คะแนนดีอยู่สำหรับหลายๆคน เพราะว่ามันไม่เสียงดังมากเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอาเดี๋ยวตรงนี้ค่อนข้างรกสักหน่อยนะ เพราะว่ามันมาจากพัดลม แอร์น่ะก็เอาออกมาติดแล้ว แต่ว่าแอร์เนี่ยมันจะเสียงดังอยู่ ซึ่งเวลาดูหนังดูทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้ยินเสียงที่เขาพูด เออ ก็เลย ก็ใช้ ก็ ใช้อันนู้นบ้าง ใช้อันนี้บ้างอะไรเงี้ย ส่วนลูกชายก็บอกอยู่นะว่าเขามีของอันเก่าอยู่ แล้วก็ไปได้ สั่ง เครื่องดูดฝุ่น อันใหม่มานะ ส่วนพัดลมเนี่ยของยี่ห้อ Anderson Floor Fan เออ มีแฟนหลายคน เดี๋ยวจะบอกว่ามีแฟนหลายอันแต่อย่าหลายคน อ่ะ เออ เครื่องดูดฝุ่นยังไม่รู้เลยเนี่ยได้สีอะไรมา แต่ที่กล่องมันเป็นสีขาวข้างนะ เออ สีดำข้างนึง อีกข้างสีขาว ตอนเดนิสกดสั่งน่ะ มันเป็นสีขาว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าข้างในอ่ะสีอะไร ซึ่งเดี๋ยวพอถอดออกมาแล้วเนี่ยนะว่าจะลองดูดฝุ่นซะเลย จริงๆแล้ววันก่อนนะทำความสะอาดกันไปแล้วนะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าเครื่องดูดฝุ่นอันเก่าเนี่ยมันเหมือนไม่ค่อยดูดดีไงไม่รู้ ซึ่งก็ของ Electrolux นี่แหละ แต่ว่ามัน เอ่อ มันหลายปีมากแล้วไง คุณภาพเนี่ยดีนะ เพราะว่าน้าซื้อตั้งแต่น้ามาอยู่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ อพาร์ตเมนต์หลังนี้ใหม่ๆเนาะ ก็คือปี สองพันห้า น้าคิดว่าน้าเริ่มซื้อเครื่องดูดฝุ่นอันเก่าเนี่ยก็คือปี สองพันหก แล้วนี่มันก็เป็นสิบกว่าปีมาแล้วอ่ะ อ๋อ
Jaha, det är två, mun, två munstycken
มันเป็น สีขาว อ่าฮะ
med. Vi får ju en liten och en stor.
แล้ว ก็ ที่ได้มาเนาะ เดี๋ยวก็มาประกอบประกอบอัน มี ตัวดูดได้ได้ให้สองอันนะคะ Den den här lite hög. Du kanske inte går under
Är, är den andra en, den är nog för att på
soffan. Vi får vi se.
Här.
Vilken. ทาดา สีขาวน่ารักเลย อ่ะ
Den fin.
ยังไงก็แล้วแต่ หวังว่าคงอยู่กันไปนานๆ อืม ว่าแล้วก็เดี๋ยวไปประกอบแล้วดูดฝุ่นเลย สวัสดีกลางวันของวันที่ยี่สิบจ้า นะ อากาศดีมากวันนี้ พากันออกมาเดินออกกำลังกายกันจ้า ด้วยความที่ว่าอากาศดีเนาะ คนเขาก็มาเดินตาก เอ่อ อาบแดดกันเยอะอยู่ ริมริมน้ำแบบเนี้ย เจอ เป็ดเหรอ น่าเอ็นดู
นกน่าจะนกนะ
หรือนก เอาเอาเอาไม่ทำอะไรหรอก สองตัว น่ารักเลย